น้องแอม หายไปไหนมาคะคุณเอ็มสายเที่ยวนะคะ สงสัยกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับ ดีมากเลยทำงานได้ดีมากเลยนะคะ เป็น FC ของฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ สวัสดีครับพี่ทัศน์ข้างหลังต้องบอกว่า สวัสดีครับพี่ทัศน์คนสวย <laughs> เราจะได้แบบโอ้ดู fulfill ในการทำงานนะคะ มีลูกค้ามี FC นะคะ ที่น่ารักนะคะ มาชมเรานะคะ สวยไม่สวยไม่รู้แหละ ถ้าเติมคำนี้ปุ๊บทุกอย่างมีพลังเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาดูนะวันนี้นะคะ ในโรงแต่งอุปกรณ์ของรถครอบครัวนะคะ คันข้างหลังเนี่ย เมื่อกี้ให้เวลา 3 วินาทีนะคะ <laughs> ว่าเป็นรถครอบครัวรุ่นอะไรนะคะ จอดแบบเขาเรียกว่าซาบลาบเลย เยอะมากเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Everest Sport นะ เป็น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ เพิ่มแพ็กเกจราคาเท่าไหร่ คือราคาตัวรถของ Everest ที่เป็นสปอร์ตเนี่ย 1,507,000นะทุกคน และเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 แพ็กเกจช่วยการขับขี่แล้วก็จะมี เตือนรถนะคะให้อยู่ใน เลนนะคะ เตือนไม่ให้รถออกนอกเลนเนาะ เตือนการชนด้านหน้า เตือนการชนด้านท้ายนะคะ เกียร์นะคะออโต้6 speed นะคะ มีระบบช่วยจอดนะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ ในรุ่นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ คันนี้เพิ่ม 12,000 เพราะเป็นสีขาวมุกนะคะ Snowflake Pearl นะคะ ก็คือสีขาวมุกแห่งเทือกเขาหิมาลัย <laughs> มันเกี่ยวกันเลย <laughs> เดี๋ยวพากลับกล้องไป คันนี้หล่อจริงครับ แล้วเอ็มหล่อไหม แล้วเอ็มตอบหล่อไหมเดี๋ยวต้องแอบไปส่องโปรไฟล์ซะหน่อยละพี่ว่าหล่ออยู่นะ แต่อันดับแรกพี่ต้องดูก่อนพี่กลับกล้องยังไงเนี่ย พี่พาทุกคนไปดูวิธีการ แต่งรถกลับกล้อง เฮ้ย หาวิธีการกลับกล้องยังไงอ่ะ กลับกล้องสักครู่นะคะ ทุกคน มันจะงงตรงนี้แหละ อ้าวแล้วทำไมไม่มี แต่สุรตาน ออกมาโดนใจผมเลย น้องเอ็มนี่ปากหวานจริงๆนะดูอย่างนี้ยังไม่หล่อนะ เดี๋ยวพาไปดูสุลต่าน แต่ไม่อยากเดินออกไปอ่ะมันแดดร้อนทุกคน แดดมันร้อนนะคะ ดูข้างในก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะมันกลับกล้องยังไง ปุ่มกลับกล้อง ปุ่มกลับกล้อง ไม่เห็นจะมีปุ่มกลับกล้องเลยปึ๊บ โหมดความคิดเห็น ปุ่มกลับกล้อง ฮะ สงสัยจะไม่ได้กลับกล้องแล้วแหละงานเนี้ย โอ้ อะ ไม่มีปุ่มกลับกล้อง โอเค ทุกคนตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้พาดูเร็วๆเลยนี่ ตัวเนี้ยคือตัวเซ็ตชุดแต่งนะคะ นี่สำนักวิกเตอร์นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะ ตัวเนี้ยเราจะไม่มีการเจาะเข้าไปในตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้คือการครอบเนาะครอบใส่เข้าไปเลยนะคะ ซึ่งงานเป็น คล้ายๆงานใช่พลาสติกไหมคะนี่
ไฟเบอร์
อ๋อ เป็นไฟเบอร์เลย ซึ่งมีความเหนียวเนาะ มีความทนดีกว่าเยอะเลยนะคะ ก็เป็นสี two-tone เนาะขาวดำเป็นโครงหน้านะคะของตัววิกเตอร์นะคะ สีขาวดำมันรับเข้ากันอยู่แล้วแหละกับตัว เอเวอเรสต์สปอร์ตพี่หมีขาวนะคะทำให้รถเนี่ย การนิยมตกแต่งรถตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮิตมากเลยนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพาดูโอ้ยกล้องสั่นไหวยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีกนะคะ คือตอนนี้น้องนะคะกำลังที่จะ เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเนี่ยครอบสเกิร์ตหน้า แต่ทีเนี้ยกระจังหน้าของคันนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าไฟตัว LED นะคะ ที่เป็นสีส้มตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถที่จะ เชื่อมเข้าไปนะคะ เชื่อมเข้าไปในห้องเครื่องหรือเปล่าคะตัวนี้
เป็นไบออนครับ
ไฟ on นะคะ ก็คือติดพร้อมกับไฟ C cam ตัว C ใช่ไหมคะ
อ่า
ซึ่งมันก็จะสวยงะ
เวลาสตาร์ทรถก็ติด
สตาร์ทรถก็ติดมันสวยงามนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมี3เฉดสีให้เลือกนะคะ ก็คือจะมีไฟสีส้มนะคะ แล้วก็มีไฟสีขาวแล้วก็สีเหลืองเนาะสีเหลืองไม่ค่อยเจอนะคะนานๆจะเจอทางลูกค้าฟอร์ดเลือกใช้ทีส่วนมากก็เป็นสีขาวกับสีส้มเนาะ ที่กลับกล้องอยู่ด้านบนหรือเปล่าคะ <laughs> เอ็ม เดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ แล้วถ้ามันไม่ได้กลับกล้องนึกออกไหมเอ็มแบบ เวลาถ่ายอ่ะมันยากมากเลยนะ ที่กลับกล้อง ปกติมันก็มีที่กลับกล้องนะ เนี่ย พี่ก็หาอยู่ พี่ว่าพี่จะเดินเข้าไปข้างในเดี๋ยว ให้คนที่ อยู่ข้างในหาช่วยหาดีกว่า เดี๋ยวพี่พามาดูใหม่นะ พี่หาที่กลับกล้องก่อน เพราะไม่งั้นพี่ถือนะ บิดแขนนะเมื่อย ต้นหอมพี่รบกวนหน่อย ถ้าเราจะหาที่กลับกล้องอะเรากดตรงไหน เนี่ยพี่หาจนพี่มึนแล้วอะ เนาะ เห็นไหม งงมาก
อันนี้พี่ไลฟ์ในไหนอะ
ใช่ปริซึมปะ
อืม
ปกติมันก็มีที่กลับกล้องอยู่นะปริซึมอ่ะ
ใช่
อ่ะ เนี่ย มันจะขึ้นที่กลับกล้องแต่ว่าหนนี้มันหาไม่เจอ
ใช่มันก็จะขึ้นอยู่ด้าน
ใช่ค่ะแต่หนนี้ค่ะมันไม่
ของพี่มันอยู่ด้านบน
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่า
แล้วทัดก็งงกับเพจ
พี่นกไปแล้วนะขอบคุณมาก
นะโอเคได้ค่ะยินดีคุณค่ะ
แล้วมีงานอยู่เดี๋ยว
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะรอสักครู่นะคะพี่ทัศน์กำลังหาที่กลับกล้องอยู่เพราะว่าจะพาชมรถฟาร์มหมีขาวดำเยอะเลยวันนี้นะคะถ้าถือไลฟ์สดผ่านกล้องหน้าเนี่ยพี่ทัศน์ว่าพี่ทัศน์
ไม่เออไม่ขึ้น
is this is มั่วนะคะ is มั่วแน่งานนี้ไม่เป็นไร จะมาบอกโปรโมชั่นอัปเดตก่อน เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทุกคนจะได้ตัวโปรโมชั่นแรงๆนะกับพี่ฟาร์มหมีนะคะ ใครที่กำลังลังเลนะคะ แล้วก็ ตัดสินใจแบบ ยังเอ๊ะยังไงรอดูก่อน เดือนหน้าไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะคะ เดือนหน้านะคะ โปรโมชั่นตามเดิมนะคะ ราคา rate ดาวน์เริ่มต้น 15%เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนลดที่ เยอะๆ ชนกับงาน เอ็กโปนะคะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดรอซื้อเดือนหน้าก็ให้ทำใจนิดนึงว่าก็จะได้เจอกับ ส่วนลดที่เป็นปกตินะคะ หาไม่เจออ่ะ ก็ต้องถือกันแบบนี้เนาะทุกคน ข้างๆนะคะ ทางช่างกำลังใส่คิ้วนะคะ นี่ใส่คิ้วคิ้วล้อของตัว Everest Sport นะคะ สีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวด้านหน้าก็ต้องใส่คิ้วเหมือนกันนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ คิ้วล้อนะคะ สวยเพิ่มขนาดของตัวรถให้รถดูกว้างขึ้นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตวิกเตอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูฟาร์มหมีค่ะนะ คันนี้นะคะ <coughs> คันนี้เป็นตัว Everest w i l d Tech เนาะราคาค่าตัว 1,922,000 นะ คันนี้นะคะยังแต่งไม่เสร็จเลยนะ แต่งไม่เสร็จตัวนี้เขาใส่เป็นยางนะคะ ใส่เปลี่ยนยางและ เปลี่ยนยางโตโยนะ ดอกยาง AT นะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นโตโย AT ส่วนมากก็จะเจอกันแต่ RT เจอแต่โตโย RT ดอกยางสปอร์ต ถ้าเป็นตัวโตโย AT นะคะ ดอกยางบางยางเขาก็จะค่อนข้างที่จะเรียบกว่าโตโยนะคะ ทุกคนเรียบแล้วก็บางยางก็จะไม่สูงนะ รีดน้ำได้ดีนะคะ ข้อดีของตัวยาง AT นะคะ รีดน้ำได้ดี มีความวิ่งนุ่มนวลนะคะ วิ่งในถนน on-road นะคะ ก็คือในถนนดำทางเรียบนะคะ ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ยาง 275/55 R20 นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวโตโยเช่นกันนะ เป็นตัวดอกยาง AT เน้นวิ่งนะคะ วิ่งนุ่มนวลนะคะ ไม่มีเสียงดังเลยแหละนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กนะคะเลนโซนะคะ ซึ่ง เป็น ลายนะคะ ลายที่เป็นก้านนะคะ ก้านยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้านนะคะ สวยด้วยนะคะ ตรงกลางของแม็กลายตัวนี้ก็จะหุบเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีรูน็อตทั้งหมดด้วยกัน 6 รูนะคะ ก็สวยโดดเด่นเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Everest w i l d Tech นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว ท็อปสุดเลยนะคะ ท็อปสุดของตัวขับ 4 นะคะ ตัวรถครอบครัวขับ 4 นะคะ คันนี้นะคะก็เป็น ราคา 1,922,000 สีนี้ก็คือสีเทาดำนะ เดี๋ยวจะพาดูตัวสปอร์ตนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ ล้อ หน้าตะล้นออกมาหน่อย <laughs> น้องเอ็มหน้าตะล้นอ่ะ <laughs> หน้าจะล้นหรือหน้าตะล้น <laughs> ถ้าเรารีบพิมพ์เกินไปนะคะคำว่าจะต้องใส่จอจานนะถ้าใส่ตอเต่ามันก็คือหน้าตะล้นนะ <laughs> เป็นศัพท์ใหม่นะเอ็มนะพี่แซวเฉยๆนะคะ เอ็มไม่ได้ทำงานเหรอคะวันนี้ <laughs> เอ็มทำงานหรือเปล่า พี่เห็นเอ็มแบบว่าชีวิตแบบ freedom มากเลยอ่ะ เออ อิจฉาจังเลยอ่ะทำไมมีชีวิตที่ดี slow life อะไรขนาดนี้เนาะ มีสายโทรเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็เลยว่า เอ๊ะทำไมน้องเอ็มชีวิต slow life ได้ขนาดนี้แบบไลฟ์สดปุ๊บน้องเอ็มแบบเข้ามาแบบให้กำลังใจปุ๊บแบบคือเป็นอะไรที่ฮอตมากเลยนะคะ สักครู่นะคะ ว่าไง
ได้ไหมเนี่ย
ยัง วันนี้เป่าครับ นะว่าเอ็มไม่ทำงานใช่ไหมก็มาดูไลฟ์สดพี่แล้วกันเนาะ ก็คันนี้เป็นพี่หมีขาวตัวไทเทเนียมนะคะ เอกลักษณ์ไทเทเนียมเนี่ยสังเกตง่ายมากเลยนะ คือเขาจะเน้นโครเมียมรอบคันเลย แม้ตั้งตัวกระจงน่องกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น feeling ของโครเมียมนะคะ คือเน้นความหรูนะคะ หรูเงาวิ้งวับนะคะ ค่ะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถ wrap เก็บได้หมดเลยนะ ตัวเงาเงาอ่ะเนี่ยเงาเงาไปทางโน้นอ่ะ wrap เก็บเงาได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบแบบโครเมียมให้เงานะคะ ก็สามารถใช้ wrap ดำนะ เก็บหมดเลยนะคะตอนนี้ก็ wrap ได้นะคะ เนี่ย wrap smoke ให้มันเป็นสีดำก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบแบบให้เห็นเป็นโลโก้นะคะ ตัวหนังสือมันติดกันครับ <laughs> ปะใช่ไหม <laughs> เข้าใจเรามันวัยรุ่นเนาะต่อให้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็อ่านกันรู้เรื่องแหละ ไม่ใช่ปัญหาพี่ก็เซลเฉยๆ อันนี้นะคะเป็นไทเทเนียมสีขาว ราคาอยู่ที่ 1,897,000 สีขาวมุกนะ ทุกรุ่นในครอบครัวของเอเวอเรสต์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่มเงิน 12,000 บาทนะคะ แจ้งเพื่อทราบและโปรดอนุมัติ <laughs> อนุมัติอะไร อนุมัติเงินมาซื้อรถใช่ไหม คันนี้นะคะเป็น ตัวรุ่นไหนใครทายถูกมั่งนะคะเป็นแถมไทเทเนียมขับ 2 ค่ะ 1749 1,749,000 บาท ยังไม่แต่งนะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็เป็นตัว4ประตูสปอร์ตนะ สปอร์ตเนี่ย ดูง่ายๆเลยที่ไม่แต่ง ใครไม่เคยเห็นกระบะสปอร์ตที่ยังไม่แต่งนี่แบบนี้เลย นะคะ ตัวนี้นะคางเขาจะเป็น ตัว H นะคะ ตัว H นั่นแหละอะถ้าเราออกเสียงเป็นแบบบ้านๆเรามันก็จะเป็นตัว H เนี่ย H มาอย่างเงี้ย แล้วก็คางก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็มาห่วงลากจูงซ้ายขวาที่เป็นสีดำๆเป็นแง่งๆอันเนี้ยเอาไว้ลากจูงนะคะลากจูงได้จริงนะคะนี่ ตัวสปอร์ตยังไม่แต่งนะ แล้วเดี๋ยวพาดูตัวแต่งนะคะคันนี้ก็เป็นตัวสปอร์ตยกสูงเช่นกันนะคะนี่เป็นอุปกรณ์โรงแต่งรถที่รอเอามาประกบใส่เข้าไปกับรถนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นยาง MT นะคะ mud terrain mud นะคะ กล้ามเนี่ยก็คือแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะออฟเซ็ตนะคะ 44 ไปเลยนะคะออฟเซ็ต44 นะ ตัวนี้บอกเลยว่าล้อล้นนะคะ ดูอย่างนี้ก็คือล้นอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ผมรอทำใบขับขี่รถใหญ่ครับพี่ทัศน์รอขับรถใหญ่กันครับ อยากนั่ง10 ล้อ <laughs> รถใหญ่คือ10 ล้อใช่ไหมคะน้องเอ็ม รถใหญ่ก็คือก็มีรถตู้ใช่ไหมคะรถอะไรอีกอะรถสองแถว <laughs> รถ10 ล้อนี่คืออะไรใหญ่สุดแล้วนะคะได้หมดเลยคันนี้หล่อมากผมชอบแม็กคันนี้ ใช่เลยคือคนเนี่ยเลย6 ถึง 10 ล้อเห็นไหมพี่อะทายถูกเลยพี่ก็ว่าแล้วว่าพี่ทายถูกนี่คันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะไม่เคยเกรงใจใครเลย <laughs> อันนี้ดอกยางมัทเรนนะคะออฟเซ็ตลบ44อีกแล้วมีมากกว่า44ไหมมีคนถามนะคะเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะเท่านี้ก็มองคนมองกันแบบเยอะละเดี๋ยวพาไปดูสุลต่านอีก2คันข้างนอกนะ สีน้ำตาลนะสุลต่านสีน้ำตาลกับสีขาวดำนะแรปหลังคาใส่เบรกด้วยนี่ดูไกลๆได้ไหมอะไม่อยากออกไปเลยมันร้อนมากเลยอะ ร้อนเนี่ยนะเห็นปะเห็นนะนี่อันนี้สีขาวนะ หมีขาวนะคะส่วนอันนี้เป็น หมีสีน้ำตาลเป็นเอเวอเรสต์แต่ว่าจอดข้างนอกเนี่ยทุกคนอันนี้พอแขนยื่นไปแล้วตรงแดดปุ๊บนะจะเห็นเลยนะ แต่มองผ่านไรอะดูไม่รู้หรอกว่ามันร้อนมาก และที่สำคัญมากลับกล้องไม่ได้ด้วย <laughs> มันส่องกล้องพาทุกคนดูลำบากเนาะก็ดูไกลๆไปก็เจอสุลต่านนะแล้วก็เดี๋ยวมีข้างในอีกนู่น แต่ไม่เดินไปละ แค่นี้แหละพาดูแค่นี้แหละเดี๋ยววันหลังพาดูไลฟ์สดแบบสนุกสนุกกว่านี้หน่อย ใครไม่เชื่อว่ามันร้อนมันร้อนจริงๆนะทุกคนเอ็มพี่จบไลฟ์แล้วแหละพี่ไม่ไหวละ เซลลูไลท์กับเหงื่อพี่แบบไหลไปหมดละ เอ็มหมีแพนด้าขาวหล่อมากถ้าเกิดว่าเอ็มขับ6 ล้อหรือ10 ล้ออ่ะ โชว์ด้วยนะไลฟ์สดโชว์ด้วยอยากเห็น <laughs> ไลฟ์สดโชว์ด้วยนะอยากเห็น คนขับรถ10 ล้อนี่ต้องเก่งนะเพราะมันรถมันแบบใหญ่แล้วก็ยาวเนาะเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรต้องเผื่อกะระยะว่ายาก มันต้องคนขับรถ เก่งในระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเคในวันนี้ก็จบไลฟ์ไปแล้วนะน้องเอ็มบ๊ายบายน้องเอ็มแล้วก็บ๊ายบายทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะใครที่มาไม่ทันก็เข้ามาดูย้อนหลังได้เดี๋ยวเดือนหน้าเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆรถหล่อๆที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ได้ใหม่นะทักมาหาทัดได้เลยนะคะใครที่ดูไว้ตัวแคปสี่ประตูหรือ รถครอบครัว3ตอนที่นั่งอเนกประสงค์นะคะในวันนี้ลาไปแล้วค่ะ